ศิษย์เก่าอโศกคำว่า ในเครื่องหมายคำพูดกายเวทนาจิตธรรม และ ในเครื่องหมายคำพูดจิตเจตสิกรูปนิพพาน อันหนึ่งตั้งภาษามาว่ากายเวทนาจิตธรรมอีกอันหนึ่งจิตเจตสิกรูปนิพพาน อธิบายธรรมะในด้านใดครับ สอง กระบวนกระบวนธรรมกระบวนธรรมอันหนึ่งมีสี่อย่างสี่คำนะกายเวทนาจิตธรรมกับจิตเจตสิกรูปนิพพานอธิบายธรรมะในในด้านใดครับ และธรรมะสองเรื่องนี้ สัมพันธ์กันอย่างไรครับ ในหนังสือเปิดโลกบุญนิยมพ่อท่านอธิบายวิญญาณฐิติเจ็ดวิโมกข์แปดสัตวาสเก้า ซึ่งธรรมะทั้งสามหัวข้อนี้ ต่างก็มีระดับขั้นเหมือนกันหลายระดับ วงเล็บรูปฌานรูปฌานสี่เหตุใดพระไตรปิฎกแยกพูดเป็นสามเรื่องครับ อันนี้อาตมาก็เตรียมจะอธิบายอยู่ แต่วันนี้คงไม่ได้แล้วมีเวลาสิบหกเหลืออีกสิบหกนาที นะ ก็ขอพูด นำไว้ก่อนนิดหน่อยว่า เอาอันหลังก่อน วิญญาณฐิติเจ็ดวิโมกข์แปดสัตวาสเก้า แถมให้อีกอันหนึ่งก็คืออนุปุพ อนุปุพพวิหารเก้า สัตวาสเก้าอนุปุพพวิหารเก้าวิญญาณฐิติเจ็ดวิโมกข์แปดสัตวาสเก้าอนุปุพพวิหารเก้า สี่ หัวข้อนี้แหละ อาตมาจะมาอธิบาย ให้เห็นความปฏิสัมพันธ์ ความปฏิสัมพันธ์ของสี่หัวข้อนี้ อย่างลึกซึ้ง พวกเราฟังแล้วก็จะสนุก นะ ก็ขอนำไว้นิดหน่อยวิญญาณฐิติเจ็ดนั่นคือวิญญาณที่ตั้งอยู่ตรงนี้ ปัจจุบันนี้ต้องมีวิญญาณ และก็ต้องตั้งอยู่ณบัดนี้ตั้งอยู่ยังไงตั้งอยู่ทางตา ตั้งอยู่ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย นะ ต้องตั้งอยู่นี่คือที่ตั้ง เป็นสัมภวะหรือเป็นปภวะ แต่ถ้าเป็นวิญญาณที่มันไม่มีที่ตั้ง ทางตาก็ไม่มีให้มากล่าวถึงได้ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายแล้วก็ไม่มีให้กล่าวแล้วเป็นวิญญาณสัมภเวสีล่องลอยอยู่ในภพของจิตของใครก็ ของคุณก็รู้ของคุณคนเดียวเอามายืนยันเนี่ยคนนั้นก็มีตาก็เขาพูดร่วมกันรู้ได้ อธิบายได้คนนี้มีหูก็ได้ยินเสียงด้วยกันได้ไม่ได้คุณมีแต่ใจของคุณคุณก็ มีแต่รู้ทุกคุณอยู่เท่านั้นเอง เรียกว่าวิญญาณสัมภเวสี ไม่มีที่เกิดคือไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายนี่เป็นที่เกิดเป็นที่ตั้งเป็นสัมภวะ เป็นที่เกิดเป็นแดนเกิดเป็นที่ตั้ง เป็นฐีติ เป็นแดนเกิดเป็นสัมภวะหรือปัปภวะ ภาษาบาลีว่าปัปภวะหรือสัมภวะนี่แปลว่าแดนเกิดมันไม่มันไม่มีสภาพนี้อยู่เพราะฉะนั้นก็พูดกันไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นพวกนั่งหลับตานี่ ตีทิ้งได้เลยพวกนี้สัมภวะสัมภเวสีทั้งนั้น ไม่มีสัมภวะไม่มีปัปภวะ สัมภเวสีพวกแสวงหาที่เกิดอยู่ทั้งนั้น หรือพวกโง่งมงายไม่ยอมหาที่เกิดแล้วก็อยู่แต่เพ้ออยู่ก็ ไอ้ ไม่รู้ว่าคุณจะจริงจะไม่จริงอะไรของคุณคุณก็ไม่พูดกับเขา คุณก็เอามาพูดกับเขาไม่ได้หรือไม่เอามาพูดกับเขาแล้วใครจะไปรู้กับคุณน่ะ แล้วใครจะให้คนอื่นเขารับรองว่าเป็นความจริง ใครจะเอาอะไรมารับรองได้คุณไม่ได้แสดงออกมาเลย มาแสดงออกก็ อยู่คนคนเดียวไหนแล้วเอามา ทางตาของคุณก็ไม่ได้แสดงออกแบบนี้ เพราะคุณจะไม่พูดเรื่องทางตาเป็นรูปทางหูเป็นเสียงทางคุณไม่พูด คุณก็จะมีแต่เป็นภพ กายทิพย์นู่นไปโน่นเลย กายทิพย์คนไม่มีกายทิพย์ได้ด้วยไม่รู้หรอกหรอกต้องกายทิพย์พูดกันและคุณก็พวกนิรมานกายสัมโภคกาย เป็นพวกอธิสมานกาย พวกที่ต่างคนต่างตาบอดพูดกับคนตาบอดแล้วก็พากันไปดูหนังใบ้หูหนวกก็ไปด้วยกัน คนหูหนวกและตาบอดพากันไปดูหนังใบ้และไม่มีภาพ หนังที่ไม่มีภาพไม่มีเสียงด้วย แล้วก็บอกไปดูหนังกัน ได้ก็ไปนั่งดูตาบอดกับหูหนวกโอ้ยสนุกสนุกจัง คนตาบอดก็เห็นภาพสนุก คนหูหนวกก็โอ้โหสนุกจัง ได้ยินเสียง ก็มันไม่มีอ่ะ เนี่ยมันต้อง มี ไอ้สิ่งเปรียบเทียบ โอ้โหถึงถึงอย่างเงี้ย เปรียบเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าโอ้โหอัตราหรเปรียบเทียบเนี่ย อาตมาก็ยังอยากจะอธิบายอาหารสี่เปรียบเทียบให้ฟังเนี่ยโอ้โห สุดยอดจริงๆเลยอาหารสี่นี่ อุทาหรณ์เปรียบเทียบของท่านตั้งแต่กวลิงกลาหารปัสสาหารเจตนาหารถึงขั้นวิญญาณอาหารเนี่ยโอ้โห ยิ่งวิญญาณอาหารนะเจ้าพระคุณเอ้ย ทำไมมันดื้อมันด้านมันดึงมันดื้อมันดึงมันโง่มันเง่าขนาดนั้นวิญญาณอาหารเนี่ย นะ เอาเอาฝากไว้ก่อนโอฬาร นะเอาขอ ขยายความนิดหนึ่งว่ากายเวทนาจิตธรรม นะ มันเป็นนัยยะที่มาแจก นัยยะที่มีละเอียดขึ้น ส่วนจิต เจตสิกรูปนิพพานนั้น เป็นหลักใหญ่ เป็นหลักใหญ่ ความเป็นจิต แยกจิตมาเป็นเจตสิก และจิตเจตสิกนี่แหละก็แยกมาจากวิญญาณ แยกมาจากวิญญาณธาตุ มาเป็นจิตเจตสิก เจตสิกก็เป็นสิ่งย่อยไปเรื่อยๆจากจิต อธิบายจิต จิตท่านก็มาแยกหัวข้อออกไปอีกตั้งแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเสร็จแล้วก็มี แยกแยกเจตสิกไปอีกแต่เจตสิกที่นำมาอธิบายนั้นเจตสิกสำคัญศาสนาพุทธนั้นคือ เวทนาเท่านั้น อันอื่นมีแต่ว่าไม่ต้องไปเอามาพูดเลยเรียนที่เวทนาเนี่ยให้จบบริบูรณ์เวทนาร้อยแปด จบอรหันต์เลยแล้วจะรู้อันอื่นไปโดยปริยายเลย นะทวเยนะเวทนายะเอกสโมสรนาภวันติ ทำให้ สำเร็จอันนี้เลย นะซึ่งจะเรียนรู้ทีละสองทีละสองเทว เทวธรรมมานี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เพราะงั้นสรุปแล้ว จิตเจตสิกรูปนิพพาน กับกายเวทนาจิตธรรมนั้น กายเวทนาจิตธรรมเป็นตัวที่จะไม่แยกละเอียดไปหมดส่วนจิตเจตสิกรูปนิพพานก็เป็นหัวข้อที่ระบุว่าอย่างนี้จิตนะอย่างนี้เจตสิกนะอย่างนี้รูปนะ ก็บอกรูปกับนาม รูป มีทั้งรูปนอกรูปใน จิตเจตสิกก็คือมีสองเหมือนกันรูปก็มีรูปนอกรูปใน นะ ส่วนนิพพานนั่นคือตัวจบ ก็เป็นหลักใหญ่ๆภาษานิพพานก็ตัวใหญ่ จิตก็ตัวใหญ่เจตสิกก็ตัวใหญ่รูปก็ตัวใหญ่ ส่วนกาย เวทนาจิตธรรมนั้นก็เอาจิตนั่นมาแจกกับเอากายมาแจก เพราะฉะนั้นมาเรียนรู้ต้องมาเรียนรู้เรื่องกายเรื่องจิตแยกกายแยกจิตให้เก่ง ให้ได้ให้สมาธิิ แล้วจะรู้ละเอียดไปจนกระทั่งถึงนิพพาน